ประเด็นก็คือคณะรัฐมนตรีโดยรัฐบาลไทยเนี่ยเคยเห็นชอบให้อยู่จนหมดสัญญาไปแล้วนะแล้วขยายสัญญาให้แล้วเที่ยวหนึ่งนะเราแสดงความจริงใจไปแล้วแล้วจำเป็นไหมที่จะขยายระยะเวลาต่อเพราะว่าสหรัฐก็เป็นมิตรเราแต่สหรัฐเองก็ต้องแสดงความเป็นมิตรที่จริงใจด้วย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเนี่ยสำคัญทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกลุ่มการเมืองนักการเมืองผมถามว่ามันโง่หรือมันฉลาดที่จะให้ไทยเนี่ยแสดงตนเป็นปฏิปักษ์กับจีนเนี่ยทั้งๆที่เราเนี่ยคบกับทุกฝ่ายไงนี่คือการเดินหน้านโยบายในปัจจุบัน ส่วน จีนนะ ล่าสุด โดยผบทบของไทยฮะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ เดินทางไปเยือนจีนนะ โดยมีมนตรีแห่งรัฐรัฐมนตรีกลาโหมของจีนลี ซ่างฝูนะ ให้การต้อนรับ
焕发强大生机与活力。
นะแล้วนายลีเนี่ยกล่าวว่าจีนพร้อมทำงานร่วมกับไทย
中方愿同泰方一道，把两国领导人重要共识落到实处，
เพื่อดำเนินการตามฉันทามติสำคัญที่บรรลุ
推动两军，特别是两国陆军务实合作，取得更多成果。
โดยผู้นำทั้งสองประเทศ และผลักดันความร่วมมือระหว่างสองกองทัพ
当前，
โดยเฉพาะระหว่างกองทัพบก
亚太地区安全面临一些挑战，
เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดียิ่งขึ้น
中方愿同泰方共同维护地区稳定，
รวมถึงรักษาเสถียรภาพ
确保亚太长治久安。
ของภูมิภาคกับไทย และรับรองความมั่นคงที่ยั่งยืนภายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
纳龙潘说。
ซึ่งกำลังเผชิญกับความท้าทายทางความมั่นคงบางประการในปัจจุบัน นะ แล้วก็พลเอกณรงค์พันธ์ก็ ตอบด้วยการแสดงความขอบคุณ และสนับสนุนบทบาทสำคัญของฝ่ายจีนในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก พร้อมแสดงความมุ่งมั่นร่วมพยายามเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและกองทัพอย่างต่อเนื่องครับ แล้วข่าวนี้สื่อจีนเนี่ยรายงานข่าวเลยนะ สื่อจีนเนี่ยรายงาน
国务委员兼国防部长李尚福十号在北京会见泰国陆军司令纳龙潘。
ข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญเลย นะระดับผบทบไทยเดินทางไปเยือนจีน อย่างเป็นทางการฮะอันนี้คือข่าว ซีซีทีวี
李尚福说，
ไหม
ค่ะ
在两国领导人战略引领下，
ผู้ประกาศเนี่ยรายงานข่าว นะ
中泰关系焕发强大生机与活力。
เนี่ยฮะ ถือได้ว่าก็ให้การต้อนรับแล้วก็
中方愿同泰方一道，把两国领导人重要共识落到实处，推动两军，特别是两国陆军
คำพูดที่สื่อมาเนี่ย โดยเฉพาะคำพูดของจีนนะ
ค่ะ
务实合作，取得更多成果。当前，亚太地区安全面临一些挑战，
บอกเลยว่า ยืนยันว่า รับรองความมั่นคงที่ยั่งยืน
中方愿同泰方共同维护地区稳定，
ในภูมิภาค
确保亚太长治
อืม
ยามที่เอเชียแปซิฟิกเผชิญความท้าทายทางความมั่นคง
久安。纳龙潘说，泰方赞赏并坚定支持中方在维护地区安全稳定中发挥重要作用，
บางประการในปัจจุบัน คำพูดนี้มีนัยยะมาก เพราะว่าอีกขั้วมหาอำนาจหนึ่ง
愿同中方共同努力，不断书写两国两军关系新的篇章。
ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกรุกมานะ
国务委员兼国防部长李尚福十号在北京会见泰国陆军司令纳龙潘。
แน่นอนไทยนี่คือหมุดหมายหนึ่ง แล้ว ผบทบไทยเดินทางไปเยือนจีน แล้วได้มีการแสดงออกแบบนี้ออกมา
李尚福说，
โอ้โหมีแรงสั่นสะเทือนมากนะฮะ
在两国领导人战略引领下，中泰关系焕发强大生机与活力。
แล้วความเคลื่อนไหวของจีน คือซาอุเนี่ยเป็นเจ้าภาพการประชุมทางธุรกิจจีนอาหรับที่กรุงริยาดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
中方。
แล้วเป็นครั้งแรกที่ซาอุเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะงานนี้มีสองวัน นะ มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนจีนแล้วก็กลุ่มประเทศอาหรับนะเข้าร่วมพบปะหารือกัน คือจีนเนี่ยใหญ่ไหมใหญ่
ค่ะ
ซาอุใหญ่ไหมขนาดเศรษฐกิจใหญ่แล้วสองชาติรวมกันไม่พอ ยังมีอาหรับอีกนะมาร่วมด้วยที่ซาอุฮะ เซ็นสัญญา นะในการลงทุนเนี่ยร่วมๆหมื่นล้านบาทในวันแรกนะ นะอ่ะหมื่น หมื่นความตกลงเนี่ยหมื่นล้านดอลลาร์นะไม่ใช่หมื่นล้านบาทนะ
อืม
หมื่นล้านดอลลาร์
ค่ะ
โอ้โหนี่เบิ่มเลยฮะ นะ แล้วก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเพิ่งไปเยือนซาอุอะ
Marketplace.
บอกว่าสหรัฐไม่ต้องการให้ซาอุเลือกข้างนะ ซาอุตอบว่าการมีความสัมพันธ์ทั้งสหรัฐและจีนไม่ใช่การแข่งขันเพื่อแพ้ชนะ นะ พูดง่ายๆคือซาอุเนี่ยยืนยันแนวทางของตนเองในปัจจุบันต่อไป
ค่ะ
คือไม่ได้พึ่งพาสหรัฐฝ่ายเดียว
فإن قمتنا هذه تؤسس لانطلاق تاريخي تاريخي جديد للعلاقة بين الصين والسعودية،
เหมือนสมัยในอดีตอีกต่อไปแล้ว เนี่ยฮะ แล้ว ก็เครื่องบิน นะ ของ
تهدف لتعميق التعاون مع جمهورية الصين الشعبية في جميع المجالات.
ริยาดแอร์ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ไปจอดนะโชว์ตัวแต่ตอนนี้ขึ้นบินโชว์ตัวฮะ อันนี้เป็นภาพจากครบเครื่องเรื่องซาอุนะ ริยาดแอร์บนน่านฟ้าของกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียฮะ ยังไม่เริ่มบินรับผู้โดยสารนะฮะ
อืม
แต่นี่บินโชว์ก่อน
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะฮะบินโชว์ก่อน
ค่ะ อืม
<laughs> แล้วประกาศรับงานอยู่นะคุณใหญ่สนใจไหม
สีสันนี่เด่นมาก ให้น้องไป สมัครหน้าที่อะไร ทำตำแหน่งอะไร
<laughs> เนี่ยเนี่ย
<laughs> ไว้ไปเที่ยวดีกว่า
ริยาดแอร์ฮะ
ค่ะ
ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศไทยนะรองนายกก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัย เพิ่งจะเดินทางไปเยือนซาอุ ได้พบทั้งรัฐมนตรีซาอุแล้วก็นี่คือประธานหอการค้าแห่งซาอุนะ มีนักธุรกิจไทยมีภาครัฐไทยไปเจรจาพูดคุย แล้วก็มีการหารือกันหลายเรื่องนะฮะ โดย มูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างไทยซาอุ เพิ่มขึ้นจากปี ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะสานสัมพันธ์เนี่ยสามแสนกว่าล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วไปคุยเที่ยวนี้ มีการหารือกันถึงเรื่องการลงทุนระหว่างกัน ฝั่งซาอุเนี่ย นะได้แสดงเจตนาที่จะ สานต่อความร่วมมือต่อไปด้วย
อืม ค่ะ
อย่างเช่น เรื่องปุ๋ย ที่ผ่านมาเนี่ยปุ๋ยเนี่ยมีปัญหาไงเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
อืม ค่ะ
บริษัทของซาอุเนี่ยยืนยันว่าก็จะยังส่งปุ๋ยมาไทยต่อเนื่อง ที่เราราคาปุ๋ยมันไม่กระฉูดขึ้นไปเนี่ย เกินไปกว่านี้นะก็เพราะว่าได้ปุ๋ยจากซาอุเนี่ย แล้วเขาจะขยายการลงทุนไปเรื่องอื่นด้วย ก็คือบริษัท เอส เอ บี ไอ ซี นะเป็นบริษัทของซาอุ แล้วก็มีธุรกิจอาหารร่วมกันในอนาคตบริษัท Health and Wellness Management Consultant อันนี้ของฝั่งซาอุดิอาระเบียก็จะมาลงทุนในไทย ล่าสุดก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านอันนี้ตัวอย่างฮะ แล้วในซาอุเนี่ยจะมีโครงการเมกะโปรเจกต์ตาม vision สองพันสามสิบนะหนึ่งในนั้นก็คือการปลูกต้นไม้หมื่นล้านต้น
ค่ะ
ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เริ่มส่งต้นไม้ไปซาอุแล้วกว่า สองแสน ต้นนะฮะ แล้วไทยเราไปเที่ยวนี้ก็ขอซาอุสนับสนุน การที่ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ Specialized Expo ภูเก็ต สองพันยี่สิบแปด
ค่ะ
ซาอุก็ขอให้ไทยสนับสนุนซาอุดิเอ็กซ์โป สองพันสามสิบ นี่คือความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับซาอุนะฮะ ส่วนเรื่องไทยกับสหรัฐอเมริกาหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจฮะในเว็บข่าวแนวหน้าออนไลน์ บทความกวนน้ำให้ใสเนี่ยได้ลงบทความ ว่าด้วยเรื่องสถานีวิทยุกระจายเสียงพันกิโลวัตต์ที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานี <coughs> ซึ่งท่านผู้ชมเห็นภาพฮะ นี่คือภาพของสถานีวิทยุ
สถานีวิทยุกระจายเสียงพันกิโลวัตต์นะคะของสถานีวิทยุเสียงอเมริกาค่ะอยู่ที่บ้านดุงอุดรธานีเนี่ยเนื้อที่เนี่ยประมาณ สามพันสี่ร้อย ไร่อเมริกาเคยใช้เป็นฐานทัพชั่วคราวด้วยค่ะซึ่งกำลังจะหมดสัญญาลงในวันที่ สามสิบ กันยายนปีนี้ก็คือจะหมดสัญญาประมาณ สาม เดือนข้างหน้าค่ะคำถามคือมีเหตุผลไหมยังไงที่จะขยายอายุความตกลงต่อไปอีก นะคะนี่เป็นการตั้งคำถามแล้วค่ะเพราะว่า
คือ สัญญาเนี่ยจะหมดสามสิบกันยาปีหกหก
ค่ะ
ความหมายคืออีกราวๆสามเดือนข้างหน้าเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้ปีหกสิบไทยเราเคยขยายความตกลงนะ มาแล้วเที่ยวหนึ่ง แล้วก็จะมาหมดเอาอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ย นี่เป็นสถานีวิทยุ กระจายเสียงพันกิโลวัตต์ ของสถานีวิทยุเสียงอเมริกา อยู่ที่บ้านดุงอุดรธานีถ้ามีภาพข้างในนะจะมีภาพข้างในจะมีเครื่อง นะฮะ คือมันเป็นการใช้สื่อในอดีตส่งสัญญาณวิทยุ ปัจจุบันเนี่ย สหรัฐเองมีสื่อดิจิทัลแล้ว
อืม
อันนี้ยังจำเป็นอยู่หรือ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไทยเราเนี่ยยังต้องสนับสนุนอันนี้อยู่หรือ อ่ะเดี๋ยวมีภาพข้างในนะฮะในสถานีวิทยุเนี่ยว่าเครื่องมันข้างในยังไง
อืม
มันเป็นสถานีวิทยุคลื่นสั้น
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นเนี่ย เราเนี่ยก็จะได้ที่ สามพันสี่ร้อย ไร่เนี่ย ซึ่งสหรัฐเคยใช้เป็นฐานทัพชั่วคราวด้วยในอดีตอะ
ค่ะ
เอากลับคืนมาใช้ประโยชน์อื่น อันนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินว่า มันจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรด้วย แต่ถามว่าความจำเป็นในปัจจุบันถ้าจะอ้างว่าต้องใช้สถานีวิทยุนี้
อืม
สื่อข่าวสารเนี่ยคิดว่าจำเป็นไหม
ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วการสื่อสารเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
เออ ส่งสัญญาณมาจากสหรัฐก็ได้ทุกวันนี้ไปทั่วหมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วพื้นที่กระจายเสียงนี่ในอดีตนะในยุคสงครามในอดีตเนี่ย มันกระจายไปถึงพื้นที่ทางตอนใต้ของจีนเลย
พันกิโล
นะเพราะฉะนั้น พันกิโลเนี่ยคือขึ้นความถี่
เออ พันกิโลวัตต์อ๋อ
ไม่ใช่ระยะกิโลเมตรนะกิโลวัตต์นะ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือคณะรัฐมนตรีโดยรัฐบาลไทยเนี่ยเคยเห็นชอบ ให้อยู่จนหมดสัญญาไปแล้วนะแล้วขยายสัญญาให้แล้วเที่ยวหนึ่งนะ
ค่ะ
เราแสดงความจริงใจไปแล้ว แล้วจำเป็นไหมที่จะขยายระยะเวลาต่อ ที่จะหมดในอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยกันยาหกหกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกปมหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นอกจากประเด็นเรื่องความจำเป็นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็สำคัญ
อืม
เพราะว่าสหรัฐก็เป็นมิตรเรา
ค่ะ
แต่สหรัฐเองก็ต้องแสดงความเป็นมิตรที่จริงใจด้วย อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจว่ารัฐบาลจะตัดสินใจอย่างไร นะจะเป็นรัฐบาลปัจจุบันหรือจะรอรัฐบาลใหม่เพราะมันอีกแค่สามเดือนนะนี่นี่บางช่วงเนี่ยมีข่าวลือไงบอกว่าที่เนี่ยเป็นคุกลับ ซี ไอ เอ อ่ะ แต่สหรัฐก็ออกมาปฏิเสธ
ค่ะ
นะออกมาปฏิเสธว่าไม่มีนะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้ามันไม่จำเป็นแล้วนะเอาที่กลับมาทำเปิดเผยเลยทำอะไร ไอ้ข่าวลือทั้งหลายมันก็ได้หมดไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไทยเราก็ได้มีพื้นที่เอาไปใช้อย่างอื่น นะแต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่การตัดสินใจของผู้เกี่ยวข้อง บางคนเนี่ยไม่ทราบนะว่ามีแบบนี้อยู่ด้วย
อืม
นะ
ค่ะ
นี่คือไทยเราเนี่ย มีความสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐมา ส่วนไทยไม่ต้องต่อสัญญาเนี่ยอันนี้คือชื่อบทความก็
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายไทยและสหรัฐนะ ถ้าไปดูความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐในแง่ของการค้าเนี่ย มีความสำคัญไม่น้อย แต่จริงๆแล้วเนี่ย มูลค่าการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
ตั้งแต่มกราถึงเมษาปีนี้นะฮะ
อาดูไทยสหรัฐกันก่อน
อันนี้ไทยจีนนะไทยจีนเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยคุณใหญ่
เออ ค่ะ
มูลค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะ สูงที่สุดเลย
ค่ะ
ถัดมานะ ไม่ใช่ไทยสหรัฐนะถัดมานี่เป็นไทยกับอาเซียน อาเซียนห้า ห้าประเทศอะ
อืม
แปดแสนกว่าล้านบาทมูลค่าการค้าก็คือส่งออกกับนำเข้ารวมกัน
ค่ะ
แล้วรองถัดมาอีกค่อยเป็นสหรัฐนะ เจ็ดแสนกว่าล้านนะ
อืม
สหรัฐไม่ใช่คู่ค้าใหญ่สุดของเรานะแต่สำคัญนะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ แล้วตามมาด้วยไทยญี่ปุ่น หกแสนห้าหมื่น กว่าล้าน แล้วก็ไทยสหภาพยุโรป สี่แสนกว่าล้าน เห็นไหมเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของประเทศต่างๆกับประเทศต่างๆเนี่ยสำคัญทั้งนั้น
อืม
เราจึงคบหมดไง
ค่ะ
จีนเราก็วางมือไม่ได้ไง
เพื่อประโยชน์รอบด้านนะคะ
เออเพราะฉะนั้นกลุ่มการเมืองนักการเมืองผมถามว่ามันโง่หรือมันฉลาด ที่จะให้ไทยเนี่ย แสดงตนเป็นปฏิปักษ์กับจีนเนี่ย มันโง่หรือมันฉลาดกันเนี่ยมันก้าวหน้าหรือมันถอยหลัง ทั้งทั้งที่เรานี่คบกับทุกฝ่ายไง
ค่ะ
นะนี่คือการเดินหน้านโยบายในปัจจุบัน